ถ้าวันไหนเอเวอร์ตันฟอร์มเข้าฝักในเกมรับเนี่ยโอ้โห
ครับตั้งรับอย่างเดียว
มันน่ากลัวมากคือผมว่ามันมาในพรีเมียร์ลีกเนี่ยอาร์เซนอลเสียไม่ได้แล้ว
น่ากลัวเหมือนกัน อืม เนาะมันพลาดไม่ได้แล้วอ่ะ
ใช่แล้วพอบอลเจออย่างบอลเอเวอร์ตันเอเวอร์ตันรับแน่ๆ
อืมใช่
แล้วถ้าอาร์เซนอลไม่ เขาเรียกว่าสมบูรณ์ในเกมรับคุณเก่ง
อืมมีริ้วรอยมีแผลอะ
โดนขึ้นมาเนี่ยมันจะเป็นงานหนักเหมือนฟูลแล้วนะผมคืออาร์เซนอลเจอใครอ่ะ
โอ้โห อะไรอย่างเงี้ย อืมนะ
มันก็ต้องรับหมดเพราะมันเก่งไง
เออสาธุ
ถูกไหม ทีมอื่นก็ต้องรู้ว่าสู้ทำไมอ่ะแต่หลังจากสัปดาห์ที่แล้วพลาดได้แค่คะแนนเดียวกลางสัปดาห์กลับมาอยู่ในฟอร์มที่ยอดเยี่ยม
เออ เสมอนะฟูแล่มเออ ถล่มโมนาโกไป3-0
แต่ว่าสิ่งที่เราต้องลุ้นในสัปดาห์นี้
คือ
สภาพตัวผู้เล่นนั่นแหละ
All New MG3 Hybrid Plus Plus อัตราเร่ง ขับสนุกได้ feel รถ EV Plus ประหยัดน้ำมัน ขับได้สุดไกล Plus มาครบ พบกันที่โชว์รูม MG ทั่วประเทศ
มาอีกแล้วครับกับรายการเก่งก่อนเกม
ครับผม
โอ้โหเสื้อคุณสวยมาก
ลอนดอนโครนี่นี่
เป็น เรียกว่าอะไรเวอร์ชั่นไหนเมื่อไหร่อะไรยังไง
เป็นเวอร์ชั่นของน้องๆ Arsenal Thailand ที่ทำกันเอง
เอาเหรอ
เพื่อทำเตะในฟุตบอลแฟนคลับ
อ๋อสวยสวยสวย
ใช่เซลอนดอนโครนี่
อ๋ออันที่
นี่ผมใส่ไปอังกฤษนี่มีแต่คนถามเลยนะซื้อที่ไหน
ฟุตบอลแฟนคลับที่เตะกันอยู่ตอนนี้เหรอเวอร์ชันปีล่าสุดใช่ไหมเฮ้ยสวยเฮ้ยแล้วผมไปเล่นด้วยได้ไหมอ่ะ
ใช่ ใช่ใช่ใช่ เออคุณเป็นทีมแฟนทีมอะไรฮะ
อ้าว
คุณเป็นทีมอะไรอ่ะมันมีแมนยูอาร์เซนอลลิเวอร์พูลเชลซีสเปอร์ก็มี
อาร์เซนอลไง ผมก็เป็นแฟนอาร์เซนอล
นิวคาสเซิลก็มีอยากมาอยู่อาร์เซนอลก็ได้
อาร์เซนอล อาร์เซนอลก็เป็น
แต่ไม่รู้น้องมันจะรับพี่หรือเปล่านะเพราะผมไม่ได้เป็นผู้จัดการทีมไงแต่ผมจะขอให้ก็ได้
อ้าว อ๋อ เออแต่เสื้อสวยเสื้อสวย
ใช่อันนี้แต่ว่าอาร์เซนอลมันแบ่งเป็น2ทีมมีอาร์เซนอลไทยแลนด์กับลอนดอนโครนี่คืออาร์เซนอลคนมันเยอะมาก เยอะมากเราก็เลยแบ่งเป็น2ทีม
อืม ยังเยอะอยู่ไหมสองทีม
ก็ยังเยอะอยู่
เราเป็นทีมที่สามไหม
โอ้อย่าเลยพี่ปวดหัว
อ้าว
แค่นี้ก็โอเคแล้ว
ก็สองทีมคนมาเยอะใครไม่ได้เล่นมาเล่นทีมนี้
มันก็เดี๋ยวก็ไว้ไปเล่นอุ่นเครื่องกันก็ได้เยอะแยะนะ
อะไรวะ
คือแต่ว่าบอลลีกกับตัวผมไม่ค่อยได้เล่นแล้วผม เพราะว่าเขาก็จะ
อ๋อ จริงจังหน่อย เพราะตอนนี้ลีกนี้คือลีกที่
ประมาณนึง
หลายๆทีมเขาเล่นกันที่มีนักบอลมีกฎนัก
อ่า
บอลด้วยใช่ไหม
ใช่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 
เอออ่ะใครเป็นแฟนอาร์เซนอลก็
คือเปิดรับแฟนคลับทุกคน
ครับ
ใครที่เป็นแฟนคลับอะนึกออกไหมแต่ว่าอยากให้เป็นแฟนอย่างสมมติโตโน่อย่างเงี้ยเป็นแฟนสเปอร์ก็เล่นกับทีมสเปอร์อย่างเงี้ยนะ
แต่ผมว่าแค่เห็นเสื้อนะ
อืมนะเสื้อสวยดีนะ
เอาจริงเสื้อแบบเนี้ยคนเขาคงแบบ
เออ
เตะไม่เตะไม่รู้แต่อยากได้
ใช่
ผมยังอยากได้เลยเออสวยสวยสวย
เออ ทำขายดีไหม
ดีดิ
เออน่าจะได้ตังค์นะ
คุณก็ทำขายเลยเออเงินรายได้ที่ได้มาก็ทำนุบำรุงพวกเกี่ยวกับสถานบันเทิงไป
เออ ครับ
เออ
เอ้ยเป็นไอเดียที่ดีเออใช่ใช่ใช่
ถูกปะล่ะเออลงค่า member อะไรไป
เออได้ดี
เออหรือไม่ก็ ขายเสื้อให้สักเยอะๆหน่อยคุณก็เอาไปดาวน์รถ
เอางั้นเลยเหรอ
เอาก็ของคุณเอาเสื้อเราขายของเป็นการขายของทำธุรกิจ
เออก็เป็นไปได้นะเอาเพราะอันนี้ออกแบบกันเองเลยนะโล
อ้าวถูกไหมล่ะ ก็ได้ไง
โก้อะไรเงี้ยออกแบบมาเองเลยนะ
อ่ะถ้าต้องซื้อรถสักคันซื้อรถอะไรดี
MG ดิครับ ต้องซื้อ MG MG4 นี่ดีมาก
ครับผม
เป็นรถ EV เพราะฉะนั้นก่อนที่จะเข้าเนื้อหาโปรโมชั่นก่อนเลยไหม
อ่ะแน่นอน
ตอนนี้ MG เขามีโปรโมชั่นด้วยนะครับ มอบความคุ้มค่าผ่านแคมเปญ MG New Year Super Deal นะครับด้วยดอกเบี้ยต่ำสุดถึง
ครับผม
0% นานสูงสุด 5 ปี เรียกว่า
โอ้
ขับแบบสบายๆกันไปเลยนะครับ ฟรีประกันภัยชั้น 1 พร้อมพรบนานสูงสุด 3 ปี แล้วก็มั่นใจกับการใช้งานขับรถระยะยาวด้วยการรับประกันแบตเตอรี่นะครับ แล้วก็ระบบขับเคลื่อนตลอดอายุการใช้งาน ไม่จำกัดผู้ขับขี่ด้วย ตั้งแต่วันนี้จนถึงสิ้นปีนี้เลยนะครับ
อืม
31 ธันวาคม
อืม
ที่โชว์รูมรถยนต์ ของ MG 140 แห่งทั่วประเทศ หรือจะจองผ่านทางออนไลน์ที่ onlinebooking.mgcars.com ก็ได้นะครับ แล้วก็แคมเปญนี้เป็นแคมเปญเดียวกันกับที่เสนอในงาน Motor Expo 2024 ครับ
ครับผม
ฝาก MG ไว้ด้วย
อ่า
นะครับอ่ะ
อ่ะ
มาคุยเก่งก่อนเกมของเราดีกว่า
มาเรื่องอาร์เซนอล
วันนี้เราจะคุยเกมพรีเมียร์ลีกครับอาร์เซนอลเปิดบ้านเจอกับเอเวอร์ตันนะฮะเล่นกันวันเสาร์ 4 ทุ่ม
หลังจากสัปดาห์ที่แล้วพลาดได้แค่คะแนนเดียวกลางสัปดาห์กลับมาอยู่ในฟอร์มที่ยอดเยี่ยม
เสมอฟูแลม ถล่มโมนาโกไป 3-0
แต่ว่าสิ่งที่เราต้องลุ้นในสัปดาห์นี้
คือ
สภาพตัวผู้เล่นนั่นแหละ
มันเป็นยังไงสิ
เพราะเกมนัดที่แล้วอย่างที่คุยกันเคยคุยกันมาว่าการเจอฟูลแลมเนี่ยเราไม่พร้อมในตำแหน่งแนวรับ
ใช่
เพราะละ
มากาเยสไม่พร้อมคาราฟิโอรีไม่พร้อม
เกมนั้นเนี่ยมันเลยไปถึงพวกซินเชนโก้ด้วย
ใช่
เลยต้องใช้ KVR มาเล่นเซนเตอร์ แล้วกลางสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยก็คาดการณ์กันว่าตอนแรกนะ
มากาเยสจะกลับมา
คาราฟิออรี่กับมากันเยสน่าจะกลับมาแต่ก็ไม่กลับมาอีก
ใช่ ใช่
ดังนั้นเกมนี้มันก็ต้องถึงเวลาแล้วแหละ
ก็นั่นแหละสิผม
ที่น่าจะต้องกลับมา
ไม่กล้าพูดแล้วนะว่าจะกลับมา
<laughs> พอพูดมาสองรอบแล้ว
ใช่เพราะหน้าแหกมา2 ทีแล้วแต่ว่าเท่าที่ผมไปดูอ่ะผมไปเห็นไปเช็คข่าวอ่ะมาคาเยสมันก็ไม่ได้เจ็บหนักนะ แต่ที่กระแทกมันเป็นศีรษะไงผมก็ไม่แน่ใจว่ามันเป็นยังไงเขาอาจจะยังหรือ KVR มันเล่นดีอยู่
ก็ไม่รู้ ถ้าผมมองแบบนี้เกมกับฟูลแลมเนี่ยมันเกิดปัญหาโอเคแหละสองคนที่เราบอกแล้วพอมันไม่มีตัวแทนที่ไว้ใจได้
ครับ เนาะ
มันก็เลยมาถึง KVR เพราะ ความจริงเนี่ยถ้ามันมีคนที่แบบพอไหวสักคนหนึ่งอ่ะแม้กระทั่งทิมเบอร์ หรือว่าคาราฟิออรี่เนี่ยถ้ามีแบ็กซ้ายอย่างซินเชนโก้แล้วคาราฟิออรี่ไหวก็มาเล่นเซนเตอร์ได้
ก็เล่น มันเล่นได้อยู่แล้วสบายๆเลยใช่
ใช่มันก็จะไม่ไปหลุดไปถึง KVR
แต่ว่าอันนี้ผมแอบรู้สึกเกมกลางสัปดาห์ที่ผ่านมานะกลางสัปดาห์ที่ผ่านมานะผมแอบรู้สึกว่าพอ KVR มันพลาดในลูกที่เสียประตูให้คิมิเนสยิงเข้าไปเนี่ยหลังจากนั้นเนี่ยผมว่าอาร์เตต้ากลัวเรื่องความมั่นใจ
อืมอืม อ่า
ก็เลยยังให้น้องลงเล่นต่อในเกมโมนาโกเพราะอาจจะมองโมนาโกอาจจะเรียกว่าเราเล่นในบ้านอาจจะมีภาษีดีกว่าหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย
อืมอืมอืม แต่อ่ะ สำหรับผมเกมนี้นะ
อืม
คือมันก็คงไม่แย่ถึงขั้นขาด2คนแล้วแหละ
ใช่
มันต้องกลับมาใครสักคนหนึ่งอ่ะ
แต่ทีเนี้ยกลับมาคำถามคือจะเป็นตัวจริงเลยไหมหรือว่าจะยังเป็น
คือผมว่า
KVR อยู่
มันมาในพรีเมียร์ลีกเนี่ยอาร์เซนอลเสียไม่ได้แล้ว
อืม เนาะมันพลาดไม่ได้แล้วอ่ะ
ใช่แล้วพอบอลเจออย่างบอลเอเวอร์ตันรับแน่ๆ
อืมใช่
แล้วถ้าอาร์เซนอลไม่ เขาเรียกว่าสมบูรณ์ในเกมรับคุณเก่ง
อืมมีริ้วรอยมีแผลอ่ะ
โดนขึ้นมาเนี่ยมันจะเป็นงานหนักเหมือนฟูลแล้วนะผมเชื่อเหลือเกินนะว่าจะ
โอ้โห
ใครสักคนนึงอะเซนเตอร์ไม่ใช่คิวิออจะเป็นคาราฟิออรี่หรือจะเป็นกาเบรียลมันต้องได้สักคนหนึ่ง
อืม พี่ออมมองว่าแบบนั้นโอเค
ใช่แต่ที่เหลือผมว่าน่าจะมีโอกาสกลับมาถ้ากลับมาเต็มๆก็ชุดใหญ่ถูกไหมล่ะคาราฟิออรี่กาเบรียลซาลิบาแล้วก็ทิมเบอร์
ครับ โอ้ถ้าได้แบบนี้แจ๋วเลย
แต่ถ้าไม่ได้
อืม
ได้แค่คาราฟิออรี่หรือกาเบรียลคนใดคนหนึ่ง
อืม
โทมัสปาเต
อาจจะต้องเล่นแบ็คขวาอีก
อาจจะต้องเล่นแบ็คขวาหรือ
อืม
ก็ซินเชนโก้ที่ก็มีเกมเล่นเรื่อยๆแล้ว
ใช่ เฮ้ยแต่มันมีไอ้ไมค์ลุยส์เคลลี่เล่น
โอ้โห
กลางสัปดาห์ดีมาก
แต่ผมว่าการเล่นในแชมเปี้ยนส์ลีกกับพรีเมียร์ลีกมาเจอเอเวอร์ตันเนี่ยถ้ามีซินเชนโก้เนี่ยผมว่าโดนเลือกก่อน
อืม ใช่ใช่
มีโอกาสเลือกก่อนแล้วจะเป็นเด็กเลยก็ผมมันจะเสี่ยงไปหน่อย
ใช่ แค่จะบอกว่ามีฝ่ายสนับสนุน support นะที่ถ้าสมมุติว่าไม่พี่ๆไม่พร้อมจริงๆ
อ่าฮะ ครับ
ผมว่าไอ้สเคลลี่เนี่ย
ก็พร้อม
ดูฟอร์มการเล่นที่เขาเล่นกับโมนาโกเนี่ยผมว่าโอเคนะ
ครับผม
ผมว่าพอฝากผีฝากไข้ได้
แต่หมายอื่นก็ คงจะดึงพวกตัวจริงกลับมาถูกไหม
ครับ เดแคนไรส์เป็นตัวจริงแน่นอนโอเดกาตัวจริงแน่นอนนะโทมัสปาเต
แล้วก็ฮาวแวด
ฮาวเวิร์ดนี่น่าจะกลับมาละทำประตูได้ด้วยเกมกลางสัปดาห์
พวก ใช่กราเบรียลเชซุสคงต้องกลับไปนั่งแล้ว
ใช่
ก็เหมือนเดิมนะอาร์เซนอลเราคุยกันถ้าเป็นความสมบูรณ์ในแผงเกมรุกอ่ะมันก็อยู่ที่ว่าทางซ้ายจะเป็นใคร
อืม ครับ ใช่
แต่ว่าผมว่าฟอร์มตอนนี้นี่ทอสซาก็เริ่ม drop นะ
drop ทั้งคู่เลย ไม่ดีทั้งคู่เลย
ก็มันก็คือเลยไม่รู้ว่าจะเอาใครแต่ว่าอ่ะดังนั้นไม่มาร์ติเนลลี่ก็ทอสซาแหละคนใดคนหนึ่ง
อืม ใช่
ก็ประมาณนี้สำหรับทีมของอาร์เซนอล
ใช่ใช่ใช่ อาร์เซนอลส่วนเอเวอร์ตันทีมเยือนนะครับมีอะไรน่าหนักใจไหมมีอะไรน่ากังวลไหม
เอเวอร์ตันถามว่าทีมข
ตัวเจ็บแทบไม่มีเลยนะ
องพวกเขาก็โครงเดิมๆอยู่แล้วพวกแนวรับแบรดเวดก็กลับมาเล่นได้อยู่แล้วถูกไหมล่ะทาคอฟสกี้แอชลียังทางซ้ายก็มิโคเลนโก้ตรงกลางก็ดูกูเร่กาน่าเก
อืม อืมทาคอฟสกี้พร้อมอาจารย์ยัง อืม ครับ อืม อืม
แล้วก็มี NDI ที่เป็นตัว
ริมเส้น
อิสระในการทำเกมรุกหน่อย
ใช่แล้วก็มีแต่ว่าแม็กเนล
แม็กนิว แล้วก็ตัวรุกเนี่ยอาจจะเป็นเบโต้ก่อน
อ้าวเหรอ
ทางด้านของคาร์ลูวินเพราะช่วงหลังลูวินเองก็ฟอร์มไม่ดีจริงๆความน่ากลัวเอเวอร์ตันไม่ได้อยู่ที่เกมรุก
อ้าว อ่าโอเคโอเค คืออยู่ที่อะไรครับ
อยู่ที่เกมรับ
บอลชอนไดรับเหนียวเหนียว
ถ้าวันไหนเอเวอร์ตันฟอร์มเข้าฝักในเกมรับเนี่ยโอ้โห
ครับตั้งรับอย่างเดียว น่ากลัวเหมือนกัน
มันน่ากลัวมากแล้วเอเวอร์ตันพักมาเต็มๆนะเพราะสัปดาห์ที่แล้วเกมกับลิเวอร์พูลเขาไม่ได้เล่นคุณเก่ง
ใช่ อืม ใช่แต่ว่าได้พัก2 สัปดาห์
ก็พักมา14วันอ่ะใช่
รวมๆ สองรวมๆ2 สัปดาห์เลย
อ่ะฮะอาร์เซนอลเนี่ย
ที่เล่นแบบ3 วันแมตช์3 วันแมตช์
คือยัง
ก็กรอบกว่านะ
ไงตอนนี้พรีเมียร์ลีกเป็นเป้าหมายอันดับหนึ่งแน่นอน
ใช่
โฟกัสกับการที่ต้องทำแต้มไล่เพราะว่าพลาดอีกไม่ได้แล้วอ่ะ
อืม ใช่
ถูกไหม
ตอนนี้มัน
การพลาดอีกนี่มันแบบโอ้โหมัน
ตอนนี้ตามลิเวอร์พูล6 แต้มแต่ลิเวอร์พูลแข่งน้อยกว่า1 นัด
คือมันมากกว่านั้น
ตีแทบจะตีเป็น9 แต้มได้แล้วอ่ะ
ใครจะไปบอกว่าเฮ้ยมันเหลืออีกยาวผมว่า
อืม
มันเป็นการพูดเพื่อปลอบใจตัวเองมากกว่าถ้าพลาดอีกนะผมว่าถ้าพลาดอีกเนี่ยโอ้โหผู้เล่นอาร์เซนอลเองก็คงอาจจะต้องแบบ
อืม ครับ
เหมือนเผื่อใจแล้วอ่ะอาจจะต้องไปมองโฟกัสรายการอื่นอ่ะ
ครับ เออต้องเอาบอลทงบอลถ้วยแทน
แต่ผมมองนะว่าบอลเกมรับแน่นๆอย่างเงี้ย
ครับ
ถ้าไม่เสียประตูก่อนอะไรแบบนั้นเนี่ยผมว่าไม่เหลือบ่ากว่าแรงบอลอาร์เซนอลแล้วเล่นในบ้านด้วย
อืม อืมใช่ใช่
ประเด็นการเล่นในบ้านเนี่ยมันจะทำให้ทุกอย่างมันง่ายขึ้นเยอะ
ใช่ใช่ ผมพาไปดูสถิติหน่อยก็แล้วกัน 5 เกมหลังสุดครับอาร์เซนอลกับเอเวอร์ตันนะครับไม่เสมอกันเลยครับอาร์เซนอลชนะ
อืม
4 แพ้ 1
ครับ
แพ้เนี่ยเป็นการแพ้เกมที่ชอนไดมาเริ่มต้นทำงาน
นัดแรกใช่ไหม
ใช่เล่นที่กูดิสันพาร์ค
ครับ
โดนประตูเดียวเลย
อ่า
นะครับสวนตุ้มเดียวหาย
ก็นั่นแหละ
บอลโยนโยนบอลหนักๆนะครับหลังจากนั้นอาร์เซนอลก็กลับมาเล่นที่เอมิเรตก็ชนะ 4-0 ก็เรียกว่า
อ่า โอ้โห
ผมคิดว่าถ้าเล่นเอมิเรตสเตเดียมอาร์เซนอลดูดีกว่านะดูดีกว่าไม่มีแค่ข้อกังวลใจก็คือเรื่องของสภาพความฟิตนี่แหละ เพราะว่าเอเวอร์ตันพักเยอะกว่า
แต่
เยอะกว่ามากเลย
คือเอเวอร์ตันมันฟิต 100% อยู่แล้วแต่อาร์เซนอลก็ไม่ได้แย่ถูกไหมล่ะเพราะว่าผู้เล่นบางคน
อืม ใช่ ได้พักตั้งแต่กลางสัปดาห์แล้ว
ไม่ได้พักมาแล้วถูกไหมแล้วถ้าเรานับถ้าเราได้คีวีออขอไปได้คาราฟิออรี่ได้กาเบรียลแถมพวกฮาแวตอะไรกลับมามันก็ 3-4 คนที่ถือว่าสมบูรณ์
ถูกต้อง อันนี้ได้พักมา2 สัปดาห์เลย ใช่ ฮาวเวิร์ดนี่ผมชอบในเรื่องมุมลงไปเล่นเป็นตัวสำรองแล้วทำประตูได้
วันนั้นใช่ไหม
เรียกความมั่นใจเลยนะผมว่าน่าจะโอเคหน่อย
กี่ลูก
ผมคิดว่าน่าจะชนะสัก2 ลูก 2-0ไม่อยากเจียมตัวหน่อย
น้อยจัง หรอ ผมว่าขาดผมว่า3
<laughs>
ลูก 4 ลูกอ่ะ
แต่อยากได้นั่นแหละอยากได้3สัก2-0 3-0แถวๆนี้ผมคิดว่านะ
ผมคิดว่าอาร์เซนอลทำได้ผมว่าอาร์เซนอลทำได้
ผมอยากให้เอเวอร์ตันไม่มารับลึกเพราะ
ไม่มีทาง
คือถ้ารับลึกอาร์เซนอลไม่ค่อยชอบ
คือ
ผมอยากให้เขาสวนบ้างจะได้มีพื้นที่บ้างอะไรอย่างเงี้ย
คืออาร์เซนอลเจอใครอ่ะ มันก็ต้องรับหมดเพราะมันเก่งไง
นะ
ถูกไหมทีมอื่นก็ต้องรู้ว่าสู้ทำไมอ่ะแต่เอาจริงคุณเก่งเอเวอร์ตันถ้ารับเนี่ยถ้าไม่ได้เป็นวันที่พิกฟอร์ดผีเข้าหรือคนอื่นๆผีเข้าเขาก็ไม่ได้เป็นคุณภาพของผู้เล่นหลายๆคนก็ไม่ได้เป็นคุณภาพของเกมรับระดับสูงจะมีบางคนท่านอาจอย่างแบรดเวดที่คนจริงก็มีข้อผิดพลาด
สาธุ เออ อืม ครับ เออ ยกระดับขึ้นมาบ้างแล้ว
มีข้อผิดพลาดให้เราเห็นบ้างแต่ยังเป็นดาวรุ่ง
แต่ทาคอฟสกี้ก็ดีนะ
ก็ทางคอฟสกี้ก็ระดับหนึ่งอ่ะแต่ถามว่ามันไม่ได้เป็นทีมที่แบบ
แต่ก็พอเจาะได้อยู่นะ
อันนั้น
อ่ะ
ฟันธงขาดลอย
ถ้ามึงยังใช้ อาจารย์ยังเป็นแบ็คอยู่เนี่ยอ่ะก็อาจจะยังพอมีริ้วรอยนะอ่ะ
ขาดลอย
ขาดลอยนะ
4-0 ไป
4-0เลยนะโห
สบาย
อ่ะทุกคนคิดยังไง
แล้วหลังจากเกมนี้อาร์เซนอลต้องมีเกมกลางสัปดาห์อีกนะแต่เป็นคาราบาวครับก็คงจะว่ากันเป็นเกมเกมไปเพราะเดี๋ยวเราเจอกันในสัปดาห์นี้เสร็จปุ๊บลุ้นกันต่ออีกสัปดาห์หน้าโอ้โหอาร์เซนอลนี่ยังมีโปรแกรมเยอะจริงๆ
ใช่ คาราบาวครับ เออ ครับ ใช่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  ใช่นะฮะ
ไม่เอาไม่ทิ้งทุกถ้วยเลยนะ
ไม่ทิ้ง
เอาทุกถ้วย
เพราะว่าเผื่อมันพรีเมียร์ลีกดูแล้วมันยากนะ
เพราะคาราบาวครับอาจจะมีการเปลี่ยนตัวบ้าง
เฮ้ยแต่คาราบาวครับผมว่ามีโอกาสนะ
โอกาสอะไร
ก็มันนี่มันรอบ8แล้วอ่ะแล้วเจอคริสตัลพาเลซอ่ะ
อ๋อหมายถึงว่าโอกาสมีอยู่แล้วสิ ใช่แต่ผมว่าอาร์เซนอลถ้าเปลี่ยนตัวเนี่ยมันก็ต้องดูว่า
ผมว่ามีโอกาสนะ คือถ้าไปถึง4ทีมสุดท้ายอ่ะมันต้องเอาแล้วป่ะ
มัน โอ้ไปสี่ทีมแล้วคุณเจอทีมใหญ่นะคุณไม่เปลี่ยนแล้วคุณเต็มแล้ว
ใช่มันต้องเอาแล้วป่ะถูกป่ะ
ใช่แต่ไอ้รอบนี้อาจจะต้องมีแบบเพราะหลังจากนี้มันก็
คือก็ลุ้น
ช่วงซีรีส์ยาวๆนะ
นี่แหละลุ้นเกมนี่แหละ ถ้าผ่านคริสตัลพาเลซไปได้โอกาสอาร์เซนอลจะเรียกว่าเอาจริงเอาจังกับถ้วยนี้น่าจะสูงขึ้น
หวังว่าเราจะได้คุยหลังเกมคู่อาร์เซนอล ที่ถล่มเอเวอร์ตันแบบมีความสุข
ครับ
แล้วเดี๋ยวก่อนเกมที่จะเจอกับพาเลสเรามาคุยกันต่อกับเก่งก่อนเกม
ใช่นะคลิปนี้ลาไปแล้วเจอกันใหม่ในคราวหน้านะครับสวัสดีครับ
ครับผมสวัสดีครับ